สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเรานะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ ECO DESIGN และนวัตกรรมของกลุ่มเราก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปรู้จักเกี่ยวกับ ECO DESIGN ก่อนนะครับว่า ECO DESIGN เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรที่มาของ ECO DESIGN และหลักการต่างๆของ ECO DESIGN นะครับ
ECO Design คืออะไร แนวคิด ECO Design มาจากคำว่า Economic and Ecological Design เป็นแนวคิดที่เกี่ยวกับการออกแบบเชิงนิเวศเศรษฐกิจ เป็นแนวทางหนึ่งในการจัดการเชิงรุก เพื่อมุ่งเน้นการลดขยะของเสียและยืดอายุการใช้งาน เพิ่มประสิทธิภาพในการนำกลับมาใช้ใหม่ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในภายหลัง ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ การผลิต การนำไปใช้ ไปจนถึงการทำลายหลังเสร็จสิ้นการใช้งาน หรือหมดอายุการใช้งานเลยครับ โดยควบคู่กับการวิเคราะห์ปัจจัยด้านอื่นๆ เช่น ต้นทุนกระบวนการการผลิต การควบคุมคุณภาพ และการตลาด ดังนั้น ECO Design จึงเป็นตัวช่วยในการลดปริมาณขยะ ต้นทุนในการผลิต และลดปริมาณวัสดุที่ใช้ในการผลิตนั่นเองครับ
หลักการของ ECO DESIGN นะครับ คือการประยุกต์หลักการของ โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อย่างการลดการใช้ซ้ำ การนำกลับมาใช้ใหม่ การซ่อมบำรุงมาปรับใช้ในช่วงวงจรของผลิตภัณฑ์ ในส่วนนวัตกรรมของเรานะครับ Production เนี่ย เราได้นำวัสดุที่เหลือใช้ หรือก็คือไม้ไอติมนะครับนำมาออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ โลจิสติก หรือการขนส่งนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ของเราจะมีขนาดเล็กนะครับ และมีน้ำหนักที่เบา สามารถขนส่งได้ครั้งละมากๆ และลดรอบในการขนส่งด้วยครับ ในส่วนของ Human Center นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ สามารถใช้ได้อย่างอเนกประสงค์และใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับ
จากที่พวกเราได้ไปสังเกตการณ์คนจำนวนหนึ่งนะครับ และได้ไปสัมภาษณ์ คนในจำนวนนั้น และได้นำมาวิเคราะห์ persona ของคนคนนั้น นั่นก็คือ BEX BEX นั่นเอง นี่เราได้ persona ของ BEX BEX มาแล้ว นี่ครับ
ต่อไปนะครับ ผมก็จะพูดถึงนวัตกรรมของกลุ่มผม ซึ่งก็คือโคมไฟนะครับ ก็ที่พวกเราได้เลือกทำโคมไฟนี้ขึ้นมา เพราะว่าจากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์คนทั้ง สิบ คนนะครับ ทุกคนล้วนต้องการความผ่อนคลายจากการเล่นเกมในที่มืด การเรียนออนไลน์ในที่มืด และการอ่านหนังสือในที่มืดนะครับ เราจึงเลือกทำโคมไฟที่มีแสงที่ไม่สว่างมากและถนอมสายตาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
เอาล่ะ เรามาเข้าสู่วิธีการทำกันดีกว่า ขั้นตอนแรก ให้เราทำฐานไม้ไอติมให้ครบทุกด้านตามที่กำหนดไว้ ต่อมาก็นำด้านแต่ละด้านของไม้ไอติมมาแปะติดกันให้เป็นดังภาพ ขั้นตอนต่อไป ให้ทำไม้ไอติมที่เป็นที่คั่นระหว่างของสองอย่างดังภาพที่เห็น และจากนั้นให้นำมาประกอบติดกันดังรูปนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย คือการที่ทำฝาปิดตัวของโคมไฟนั่นเอง เมื่อเสร็จครบทุกขั้นตอนแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะ เปิดฝาตัวโคมไฟได้เลย และนำหลอดไฟใส่ทางด้านหลัง ตัวโคมไฟอเนกประสงค์ของเรายังสามารถใช้ใส่ทิชชู่ได้อีกด้วยค่ะ ส่วนของด้านข้างนั้นเราสามารถนำของมาวางได้ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ หรือจะใช้เป็นที่วางหนังสือก็ได้ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็มารีวิวการใช้โคมไฟจากผู้ใช้โดยตรงค่ะ เราก็จะมาดูกันเลยว่าโคมไฟเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของโต๊ะ ตรงนี้นะคะเป็นโคมไฟ อันนี้เราไว้วางโทรศัพท์แล้วตรงนี้เราก็เอาไว้วางของอย่างอื่น เราสามารถนำตรงนี้ออกได้ค่ะ นี่ จากที่ได้ใช้โคมไฟมานะคะ คิดว่า มันเป็นโคมไฟอเนกประสงค์ที่ดีมาก เพราะว่าเราสามารถนำของไปวาง โดยที่เราไม่ต้องไปหาว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนที่เราลืมมันไปแล้ว เราสามารถหยิบ จากข้างๆได้เลย แล้วตัวโคมไฟก็ดีค่ะ แสงไม่ได้แยงตามากเหมือนกับไฟ ทั่วไปที่มันค่อนข้างจะสว่าง แล้วก็ทำร้ายกระจกตาของเรา รวมๆแล้วดีมากค่ะ